ทุกคนวันนี้ผมก็ สุ่ม คนนะครับนี่ครับคนนี้ครับ คนโชคดีนะครับ ผู้โชคดี
ลูก รุ่นเรียนรุ่นนั้นได้อยู่บ้าน ลูก
ไม่แปลภาษาให้ไม่เป็นไรแล้วกันส่งไปเลยแล้วกัน ชาเย็นอย่าคาบ
จะเรียกเป็นชายเย็นได้บอก
ทุกคน เห็นไหมทุกคน กำลังส่งให้คนนี้แต่หมาก็มา
เดี๋ยว
โอเค อย่ากัด โอเคนะครับงั้นก็พิมพ์นะครับ
มันไม่มีปัญญาเหรอ
ชาเย็น แล้วจากนั้นก็ ตรงนี้ครับ จำรหัสได้อยู่ เขียนชื่อไว้ U V M H ก็คือปรับตัวใหญ่ตัวเล็กโอเค จากนั้นก็ M M แล้วก็ อะไรนะรหัสหนึ่ง ไม่ใช่ 6 6 5 5 4 3 2 1 1 A D K H ผิด D
มีมันเข้าบ้าน
F R โอเคส่งไปเลยนะ นี่ผมยังไม่มีเน็ต แต่ ถ้ามีเน็ตก็จะส่งไปทันที โอเค นี่คือคนที่โชคดีนะครับ ผู้โชคดี เป็นผู้โชคดีมากๆคนนี้ โอ้ยทำไมเมาส์เป็นแบบเนี้ย
ไม่เอาหรอก
เดี๋ยวนะ สลับที่แป๊บ พอดีเมาส์มัน อะไร ยังไม่ได้อะ แต่นะครับทุกคนโอเคครับ โอเค ว้าว Oh my gosh อันที่ส่งไปไม่ใช่รหัสบอกคุณนะครับ ก็จะเป็นรหัสนี้ เอ้ยเผื่อไปกดอันนี้ค้างไว้ ไปกดอะไรไม่รู้ยาวๆส่งไปเลย
ไปไหนแล้วล่ะ
นะครับรหัสส่งไปไว้ เนี่ย ที่เขาต้องการ ก็บอกเขาต้องการนะครับ แล้วก็ Free Fire ด้วยนะครับรับบัตร Free Fire ด้วย ครับ ให้เอาไว้ผ่านอีเวนต์มานะครับ เนี่ยอีเวนต์ ปรับประสาทไฟตรง นี้ ไม่หาย งั้นก็ต้องปรับตรง นี้ ไม่ใช่ ก็ต้องตรงนี้ ไม่ใช่แล้วตรงไหน นี่อะไร เขาบอกให้ผ่านนะครับเอ้า อะไรอะ อะไรอะ เขาแค่บอกว่าให้ผ่าน ไม่นะครับผมจะให้รหัส Free Fire เข้าไปแล้ว นี่คือรหัส Free Fire ที่ต้องไม่ค่อยตึงมาก แต่คือคนนี้เขานั้นติดตามผม ผมก็เลยจะให้เขาสองเลย เพราะเขาเป็นผู้ติดตามคนแรกของผมโอเค ก็ส่งรหัสไปแล้วอย่าลืมส่งรหัส ไม่ใช่นี่ แล้วก็เลื่อนลงมาก่อนโอเค เอาเมาส์ค้างเอ้ยไม่ใช่คีย์บอร์ดค้างทุกคน เอา ไม่ได้เอาลบได้ละ ไม่ได้ค้างครับ โอเค โอเคนะครับ ขอสนุกกับรหัสนะครับน้องคนนี้ชื่ออะไรไม่รู้นะ เข้าไปดู อืม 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 ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรเลย ก็อาจจะเป็นเพียงแค่เท่านี้แหละมั้ง ก็ไลฟ์ไป
ก็
เดี๋ยวเราเล่นเกมเอาให้ดูแล้วกันนะครับทุกคน
มึงกดล้างนี่ทำไงกดตรงไหนล้างตรงไหนกดตรงไหน
ไม่รวมเกม ไม่รู้
แบบนี้เหรอ เนี่ย
ไหนมา
ไม่ไปแล้วมาดูตรงนี้นี่ มึงบอก วันนี้เดือนไหน มึงไปตั้งตรงนี้
ไม่ตั้ง มันเปลี่ยน โอเคนะครับทุกคน โอ้
มึงบอกโทรศัพท์คุณมีไวรัส
ค้าง ค้าง ครับค้างนะครับทุกคน ไม่เป็นไร ครับอยากให้พี่เล่นเรื่องเมาส์ เล่นง่าย โอเค ประมาณนี้ โอเค โอเควนไปวนไป ฟังก่อน ผมก็จะเล่นยากนะดูครับผมก็เพิ่งเล่น ผมเพิ่งเล่นเลยทุกคนสอนผม ผมเล่นไม่ค่อยเป็นนะครับผมเล่นไม่ค่อยเป็นแต่ใช่ไหม อ่ะ ดูมองเนี่ย อ้าว โอเคละ โอเค ก่อนขอหันยากมาก หนึ่ง สอง แผนที่ บ้านอยู่ไหน โอเค บ้านอยู่ตรงนี้ นี่หันหน้าจอลง บ้านอยู่ตรงไหนนะ เลี้ยวไปหันไปทางนี้ ประมาณนี้ เฮ้ยเสร็จแล้ว โอเค เอาเสร็จแล้ว โอ้อย่าไปกัดคนอื่นนะเสร็จแล้ว เลยตรงนี้เอาขอ นี่ก่อนแล้วกัน นี่มีคนละ มันเล่นนานไม่รู้เลยเนี่ยโอ้ยโบ๊ท ว้าว ไหน ถึงยังไม่เหรอ ขอได้ใช้มือก่อนขอไม่ถึงมากก่อนขอใช้มือเมา เกิดกระโดดตรงไหนเนี่ย โอ้จำไม่ได้เลยปุ่มกระโดดตรงไหน ไหนอะ เดี๋ยว ซ้ายเพื่อดูกระเป๋า โอเค ไอ้คลิกขวาเพื่อดูกระเป๋า ไม่ผิด เฮ้ยตัวอะไรวะ เฮ้ย ตัวอะไรกัด คอยาว มาทำไม เฮ้ย คอยาว ใคร ใครรับนี่เดี๋ยวตาย อย่าจ้องเรา จะโดนคนไหนอ่ะไม่เข้าใจเลย กระโดดไม่เป็นแล้ว ขอดู ความนี่ไง เขาวิ่งเก็บหนีดีโดโด้ ลาก่อนลาก่อนเอ้ยไม่ตาย แม่สาวมาจัดการหน่อย ไอ้โน่ อีหนึ่งเดียวเลยเนาะ เฮ้ยแมงวันแมงวัน แมงวันเหรอ เฮ้ย ไม่นี่มันเต่าเราตาย เอ้ยไม่ตายกัดมัน ลูกพ่อ กัดมัน ไปแล้ว ไปแล้วไป เฮ้ยมันตามมาตลอดเลย ลูกมานี่ลูกลูกลูกมานี่โอ้ย ลูกไปเลยไหม มีกองด้วย มีวานอนด้วย ไปยิงหน่อยได้
จะเปิดลมทำไมลมก็พัดมาเอง
ลูกอังเล่น เฮ้ยไอตัวนี้มากัดกัน ตัวนี้ว่ะเอาให้มัน อันนี้มันตายแล้ว
มึงก็พูดกระดกกระดก
จะได้แล้ว ตอนนี้มันตายแล้ว ตัวลงตัวเล็ก ลูกกิน ก็คิดว่าเดี๋ยวผมจะพยายามไปบอก